ตะลุย Disney World ครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ไป ก่อนหน้านี้มีแต่ไป Disneyland โอ้โห เจอ Disney World เข้าไป ใหญ่กว่ามาก กระเตงแฝดตะลุยฟัด ใน Disney World มีสวนสนุกอยู่ 4 สวนค่ะ สวนแรกคือ Magic Kingdom Epcot Hollywood Studio แล้วก็ Animal Kingdom ค่ะ ซึ่งอย่าง Disneyland ที่มีทั่วโลกเนี่ย ก็เทียบเท่ากับ Magic Kingdom 1 สวนเท่านั้นเองค่ะ และใน Disney World ไม่ได้มีแค่ 4 สวนนี้นะคะ ยังมีสวนน้ำแล้วก็ห้างอีก แถมมีที่พักอีกพรึบ มันคือเมืองหนึ่งเมืองเลยค่ะ ซึ่งในเมืองเนี้ยถ้าจะเดินทางไปไหนนะคะ ก็จะต้องนั่งรถบัส ไม่ก็นั่งเรือ หรือไม่ก็กระเช้าค่ะ แท็กซี่ก็มีให้เรียกค่ะ เป็นรูปมินิเมาส์เลย ครั้งนี้หมามาเลือกพักที่ Walt Disney Dolphin Hotel ค่ะ เป็นโรงแรมของเครือ Marriott นะคะ ไม่ได้เป็นโรงแรมของดิสนีย์ แต่โรงแรมนี้มันพิเศษมากเพราะได้ benefit เหมือนโรงแรมในดิสนีย์ทุกอย่าง แถม location ก็ดีเวอร์ เดินไป Hollywood Studio แล้วก็ Epcot ได้เลยค่ะ แอบกระซิบว่าราคาก็ยังถูกกว่าโรงแรมของดิสนีย์เองด้วย เดินทางไป Hollywood Studio หรือว่า Epcot เนี่ยมันใกล้มาก เราจะเดินก็ได้ค่ะ หรือว่าจะนั่งเรือโดยสารไปค่ะ ส่วน Magic Kingdom กับ Animal Kingdom มันไกลออกไป จะต้องนั่งรถบัสไปค่ะหมาม่าแอบกระซิบนิดนึง ว่าเวลาจะไปขึ้นรถบัสเนี่ย ไปขึ้นโรงแรมข้างๆนะคะ เพราะว่าเป็นโรงแรมในเครือดิสนีย์ เวลารถบัสไปจอดเนี่ย มันไปจอดหน้า gate ประตูเลยค่ะ ไม่ต้องเดินต่ออีกไกล ตอนจองโรงแรมจองแบบมีตั๋วสวนสนุกมาด้วยนะคะ ราคามันจะดีกว่ามากค่ะ แต่เสียดายมันไม่มี Senior Tickets เหมือนดิสนีย์แลนด์ที่อื่นๆ แปลว่าผู้สูงอายุแล้วก็เด็กอายุเกิน 3 ปีขึ้นไปจ่ายราคาเดียวกันหมดเลยจ้า แต่สำหรับบ้านเราหมามาว่าคุ้มค่ะ เพราะคุณทวดอายุ 90 เล่นทุกเครื่องเล่นเลย Space Mountain อะไรตีลังกามืดมืดหวัดเสียวเล่นหมดทุกอย่าง โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละสวนมีอะไรบ้าง เริ่มด้วย Magic Kingdom ที่แห่งเนี้ยก็เหมือนดิสนีย์แลนด์ทั่วโลกที่ไปค่ะ มีปราสาทอยู่ตรงกลาง เครื่องเล่นต่างๆ ก็คุ้นหูคุ้นตาจากโตเกียวดิสนีย์แลนด์แล้วก็ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ค่ะ ส่วนเครื่องเล่นที่มาสวนนี้แล้วต้องขึ้นก็คือ Tron ค่ะ เครื่องเล่นนี้หมามาเคยขึ้นที่เชียงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ เครื่องเล่นเนี้ยมีแค่ 2 ที่นี้เท่านั้นเองค่ะ ไปต่อที่ส่วนที่ 2 นะคะ ส่วนที่ 2 คือ Epcot ค่ะ ซึ่งย่อมาจาก Experimental Prototype Community of Tomorrow เออเอาเหอะเรียก Epcot ละกันมันง่ายดีค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่หมามาชอบมากก็ไก่อีกล้านตัวไว้มันดีอะเรามีโอกาสได้ไปส่วนนี้กับ Magic Kingdom ค่ะ ที่เป็น After Hours คือไปหลังสวนปิด After Hours ของ Epcot มันดีมากทุกคน Epcot มีมุม Around the World ด้วยนะคะ เป็นนิทรรศการแต่ละประเทศรอบโลกอยู่ค่ะ มีประเทศเม็กซิโก นอร์เวย์ China เยอรมนี อิตาลี อเมริกา Japan โมร็อกโก ฟรานซ์ United Kingdom แล้วก็แคนาดาค่ะ แต่ไม่มีประเทศไทยนะเธอ เด็กๆก็สนุกกับกิจกรรมเก็บโปสการ์ดของแต่ละประเทศแล้วก็เรียนรู้ ชื่อเมืองหลวงของประเทศนั้นๆ เฮ้ย คนทำงานที่นี่เขามาจากประเทศนั้นเลยจริงๆอ่ะ เจ๋งเวอร์ เครื่องเล่นที่ควรเล่นของสวนนี้คือ Guardian of Galaxy นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าแต่ละรอบเนี่ยเพลงที่เปิดอ่ะก็จะไม่เหมือนกัน เฮ้ยมันดีอ่ะ ส่วนต่อไปคือ Hollywood Studios โอ้โห ใครเป็นแฟน Star Wars ร้องกรี๊ด มันเป็นเมืองจำลองหลุดออกมาจากหนังเลย สถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบาร์ร้านอาหาร คือมาจากหนังเป๊ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเครื่องเล่นที่ชื่อว่า Rise of the Resistance โอ้โห มันแบบล้ำมาก ไม่เคยขึ้นเครื่องเล่นไหนที่เหมือนจริงขนาดนี้ คืออินมากอะเล่นจบต้องมีตบมือยืนขึ้นอะเขาทำได้อลังการมากๆ เหมือนเราอะถูกย้ายเข้าไปอยู่ในหนังด้วยเลยจริงๆค่ะ อวยเท่าไหร่ก็ไม่พอสำหรับเครื่องเล่นนี้นะ อันต่อไปนะคะก็คือ Animal Kingdom อันนี้ก็เป็นอีกสวนหนึ่งที่จะฟินมากถ้าใครเป็นแฟนอวตารจัดสวนดีมากจนบางครั้งงง เอ๊ะ อันนี้ต้นไม้จริงหรือต้นไม้ปลอมอะเนี่ย และเครื่องเล่นที่ควรเล่นนะคะ ก็คือ Flight of Passage ค่ะ เป็นเครื่องเล่นที่ให้เรานั่งคร่อมแล้วก็นั่งดูจอสี่มิติไปค่ะ เหมือนจริงหวาดเสียวมาก นอกจากมุมต่างๆ แล้วก็เครื่องเล่นไฮไลท์ที่เอ่ยมาของแต่ละสวนแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สนุกมากก็คือการทำ pin trading แลกเปลี่ยน pin กันค่ะ เราเตรียม pin ไปแล้วก็ไปถึงที่นั่นเนี่ยก็แลก pin กับคนอื่นๆ อ๋อแล้วถ้าลูกเล็กนะคะ คิดว่าต่อแถวแล้วลูกขอให้อุ้มแน่ๆ แม่อยากบอกว่าเอาเป้อุ้มไปเหอะ เพราะว่ารถเข็นนะเอาเข้าไปต่อแถวด้วยไม่ได้นะคะ แปลว่าเราต้องต่อแถวนานพอสมควรแล้วต้องอุ้มลูกไปด้วย ดังนั้นเป้อุ้มช่วยได้มากค่ะ ร้านอาหารในสวนสนุกนะคะ แนะนำว่าต้องจองไปก่อนค่ะ ซึ่งมันจะเปิดให้จองล่วงหน้า 60 วันก่อนที่เราจะไปค่ะ หรือถ้าไม่จองก่อนก็ไม่เป็นไรค่ะ Order Quick Service ได้ค่ะ สั่งผ่านมือถือแล้วก็เดินไปรับไปหยิบได้เลย ดิสนีย์ทำดีมากยกย่องเลยอะแต่ตลกตรงที่เห็นเสื้อของนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเขาเขียนว่า the most expensive trip of my life ซึ่งมันก็ราคาสูงอะอย่างของกินในดิสนีย์อะฮอทดอก1ชิ้น 20 เหรียญโอ้โหฮอทดอกชิ้นละ 800 กับขนมปังและไส้กรอก โอ้โห หัวใจจะวาย บางทีก็เลยสั่ง take away มาที่โรงแรมแล้วก็pack lunch หรือว่ากินที่โรงแรมอย่างนี้ไปค่ะ ราคาดีกว่าแล้วก็อร่อยกว่า เก็บไว้กินเป็นมื้อที่พิเศษในสวนสนุกเท่านั้นละกัน และถ้าอยากประหยัดค่าใช้จ่ายของค่าที่พักนะคะ เราก็เช่า Airbnb อยู่ข้างนอกก็ได้ แนะนำนะ ให้จองของที่มันอยู่ในหมู่บ้านชื่อ Story Lake ค่ะ อันเนี้ยดีมาก ราคาย่อมเยาด้วย แต่ต้องเช่ารถเพิ่มเพราะต้องขับเข้ามาใน Disney World ค่ะ อันนี้ก็ต้องไปประกอบการตัดสินใจดูเนาะว่าอันไหนคุ้มกว่ากัน สนุกมาก เปิดโลกสุดๆ เป็นอีกทริปที่สุดจะประทับใจ ถ้าชอบและมีประโยชน์ รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์ Mama Honda ด้วยค่ะ ขอบคุณครับ